สวัสดีครับ เช้าวัน พุธนะครับผมเนาะ นะครับ วันที่ 7 นะครับ เดือนสิงหาคมนะครับพ.ศ. 2567 นะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องศรีกรุง ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับผม ตอนเช้าๆนะครับ วันพุธนะครับก็จะพา เพื่อนๆพามา เลาะชม บรรยากาศกันนะครับ หรือว่าชม ทุ่งนาไปด้วยนะครับเนาะ นะครับ เห็นไหมนะครับผม อันนี้บรรยากาศนะครับแล้วก็ท้องฟ้าสดใสมากเลยนะครับ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับผมเนาะนะครับ ก็ท้องฟ้าเป็นสี ฟ้านะครับผมเนาะ มีแดดแล้วนะครับผมเนาะ นะครับ ไม่มีฝนนะครับผมเนาะนะครับ ปกติช่วงเช้าก็จะเป็นท้องฟ้าครึ้มๆนะครับตอนเช้าๆเนาะ แต่ เมื่อวานก็ ไม่มีฝนนะครับ ไม่มี2 วันแล้ว3 วันแล้วนะครับผมเนาะนะครับฝนไม่ตก2 มา 2-3 วันแล้วนะครับ แถวนี้ก็เขาก็ตัดข้าวกันแล้วนะครับทุกท่าน ตัดข้าวกันแล้วนะครับ วันนี้ตอนเช้าๆพาลูกน้องนะครับมาเลาะชมวิว แล้วก็หากินข้าวไปด้วยนะครับตามหมู่บ้านนะครับ วันนี้พามาอยู่ที่บ้าน ป่าใต้นะครับ หรือว่าเส้นทางบ้านหนองสลานะครับผมเนาะนะครับ ไปได้ทั้งเพราะว่าบ้านหนองสลากับบ้านป่าใต้มัน อยู่ใกล้ๆกันนะครับผมเนาะ <coughs> ตอนนี้เข้าหมู่บ้าน <coughs> ป่าใต้นะครับผม เข้าเส้นทางหมู่บ้านป่าใต้นะครับ จะพาเลาะสักนิดหนึ่งนะครับทุกท่านเนาะ เส้นทางหมู่บ้านนะครับทุกท่าน หมู่บ้านน้อง หมู่บ้านป่าไต้นะครับ บ้านป่าไต้นะครับทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเนาะ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับได้ลงคลิปใหม่ๆอีกต่อๆไปนะครับผม สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็ ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ <coughs> ขอให้ทุกท่านนะครับ เมื่อกี้ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ก็ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอให้ทุกท่านที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลัง ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนาในหน้าที่การงานนะครับ วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้อง ขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผม สวัสดีครับ